ขมค่ะ ซื้อไปไม่ขมยินดีคืนเงินนะคะ
เยี่ยม
เดี๋ยวก็เก็บแบบนี้เข้าใจไหม ถามอีกแล้ว บอกแล้วก็ไป
แล้วก็ไป
엄청 많아.
엄청 많아요?
จับตรงรากนะคะ จับตรงโคน วางลงไป ยัดโคนลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ กดหัวลงไปค่ะ หมดแล้วนะคะ ผักก็หมดถุงใส่ก็หมดพอดีเลยค่ะ เป็น แบบหมดพร้อมกันเลยนะคะ
그거 하나 없어요.
สวัสดีค่ะพบกับช่องสไปเกาหลี by Korea นะคะ ตอนนี้ซอก็อยู่ที่สวนบักแข้งขมนะคะ บักแข้งขมทนหนาวค่ะ อากาศเย็นแต่ว่ายังไม่ตายนะคะ แต่กลับสวยเอาสวยเอานะคะ ทุกคน วันนี้นะคะซอก็เลยจะมาเก็บผักที่ ทนหนาวนะคะ ไปขายค่ะ มีหลายชนิดมากเลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนรอชมนะ วันนี้เราจะมาเก็บอีกรอบนึงค่ะ ตอนแรกก็ว่าเก็บรอบนั้นก็คิดว่าจะหมดแล้วนะคะ แต่เอาไปเอามาเฮ้ยมันยังมีผักที่มันยังสู้หนาวได้อยู่ค่ะ ก็เพิ่งรู้นะคะ นั่นก็คือบักแข้งขมค่ะ สู้หนาวอยู่นะคะ แล้วก็มีผักเล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บด้วยกันอีกรอบนึงนะคะ ทุกคนเก็บขายหมดสวนคิดว่ารอบนี้ก็คงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะมะระซอมันก็ตายหมดแล้วนะคะ ตายแล้วนะคะมะระตอนนี้ตายแล้ว ใครที่แบบว่าไม่มีมะระกินก็มาซื้อมาแข้งขมไปกินได้นะทุกคน ขมยิ่งกว่ามะระขี้นกอีกค่ะ คือกินเม็ดเดียวนี่คือแบบว่าอยู่เลยอะ เนี่ยกินเม็ดเดียวอยู่เลย อ่ะหมูปิ้งก็มาเก็บกับซอเหรอเนี่ย หมูปิ้งก็มาเหรอครับ หมูปิ้งก็มาเหรอครับหมูปิ้ง
คลิป EP.702 นะคะ ที่เราคุยกันว่ามีหมาพิษเข้ามาในบ้านเราใช่ไหมคะ แล้วก็เลยมี FC นะคะ บางท่านแนะนำมาว่าให้เราเอาหมาเราไปทำหมันนะคะ หมาเราตัวผู้นะคะทำหมันแล้วนะคะ เจ้าหมูปิ้งผู้ชายทำหมันแล้วนะคะ ราคาไม่แพง แต่ว่าตัวเมียราคาแพงมากนะคะ 2 ตัวก็วันนั้นไปเช็คราคากับพี่ชินมา โอ้โห มานับเงินรวมกันก็ 20,000 กว่าบาทนะคะ มันแพงนะทุกคน มันก็เป็นราคาที่มันสูงมากๆเลยค่ะ เราก็เลยโอเคไม่ทำดีกว่านะคะ ก็เลยจะมาล้อมรั้วเอาแล้วก็ป้องกันเอาค่ะ
แล้วก็พี่ชินมาช่วยเก็บนะคะ คราวนี้ก็จะเร็วขึ้นค่ะ นะคะ ทุกคน คราวนี้นะคะซอก็จะเก็บแบบอย่างรวดเร็วนะคะ แบบเร่งมือค่ะ
없어.
หืม 없어 หืม 없어 หืม 없어ไม่เก็บ เดี๋ยวเก็บอันที่มันมีสิ
아, 있는 것만?
โอ้ย ผู้บ่าวก็ได้ ผู้บ่าวก็ได้ เก็บอันนี้แหละทุกคนทุกคนดู เดี๋ยวเราก็ต้องไปฟ้องคนดูกัน เก็บอันนี้ขึ้นมา เก็บอันนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกซะว่า ไม่มีเลย โอ้ยอย่าเก็บอันนี้ก็เก็บอันที่มันมีลูกสิครับ อันนี้เก็บทำไมเก็บอันนี้สิครับซอบอกแบบนี้ค่ะ
저สีแดงเยี่ยมไหม
เดี๋ยวก็เก็บแบบนี้เข้าใจไหมแบบนี้เข้าใจไหม ถามอีกแล้ว ก็บอกว่าเก็บแบบนี้แบบนี้ แบบที่มันมีลูกใหญ่ๆเนี่ยเข้าใจไหมจับเลยนะคะ จับด้านบนค่ะ จับด้านบนตึงๆนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจับช่อแล้วก็ดึงลงนะคะ ดึงขึ้นไม่ได้นะคะ ดึงขึ้นไม่ขาดนะคะ ต้องดึงลงค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน มานะคะ ทุกคนบักแข้งขมสวยๆอร่อยอร่อยขมๆค่ะ ซื้อไปไม่ขมยินดีคืนเงินนะคะ จริงๆค่ะ ขมมากเลยค่ะ เร่เข้ามาเร่เข้ามานะคะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะ ตอนนั้นนะคะ ก็คิดว่าจะได้ขายรอบสุดท้ายแล้ว แต่ มันก็โตค่ะทุกคนมันไม่ตายอ่ะ ก็เลยอุ้ยได้ขายอีกแล้วนะคะ ดีใจ เก็บอีกรอบนึงค่ะ แต่รอบนี้คิดว่าจะสุดท้ายแล้วแหละ สุดท้ายจริงๆละ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะทุกคนงามมากเลยค่ะ สวยๆ เราก็จะมาต่อกันที่สวนมะเขือนะคะ มะเขือก็จะมีทั้งอ่อนทั้งแก่ทั้งเหลืองนะคะ ปนกันไปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปแยกอีกรอบนึงค่ะ แต่ว่าจะเก็บหมดเลยนะคะ โอ้ยมันมีฝุ่นด้วยนะ บอกแล้วก็ไป
원래도 빠이.
<laughs> บอกแล้วก็ไป
원래도 빠이.
บอกแล้วก็ไป
원래도 빠 이.
โอเค
원래도 빠이.
บอกแล้วก็ไป
원래 거 빠이.
เยอะมากเลย
엄청 많아.
มันสูงมาก
รอบนี้จะมีมะเขือเปราะผสมนะคะ มีทุกสายพันธุ์ มีทั้งอ่อน ทั้งแก่ ทั้งเหลือง ทั้งเขียวนะคะ ผสมกันในถุงเดียว ราคาก็จะถูกลงมากว่ามะเขืออ่อนค่ะ ก็ตั้งแต่ทำสวนมานะคะ เพิ่งรู้ว่ามะเขือประเภทนี้นะคะ ก็ขายได้ค่ะ ปีแรกๆนะซอแบบเก็บทิ้งนะคะ แล้วก็เก็บไว้ทำพันธุ์ แล้วก็เก็บไว้กินเองนะคะ แต่พอมาปีนี้กับปีที่แล้วนะคะ มีคนมาถามซื้อค่ะ ก็เลยลองเอามาขายดูนะคะ ขายดีค่ะทุกคน มีคนซื้อเฉยเลยนะคะ มะเขือแก่ๆแบบนี้นะคะ เขาเอาไปซุปค่ะ ส่วนลูกเหลืองๆเอาไปใส่ส้มตำหรือกินกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ ปกตินะคะ พวกผักแบบนี้ซอนะคะจะเอารูปผักที่อยู่ในแปลงนะคะ สดๆเอาไปโพสต์ลงที่เพจก่อนนะคะ ใครสั่งเข้ามาเท่าไหร่รับออเดอร์มาแล้วเราค่อยมาถอนส่งให้ลูกค้านะคะ แต่ว่ารอบนี้แม่ย่าแจ้งกระทันหันว่าพรุ่งนี้อากาศจะเย็นสุดๆนะคะทำให้ผักที่อยู่ด้านนอกนะคะ อาจจะตายและแข็งหมดเลยนะคะ แจ้งวันนี้เลยค่ะ ก็เลยทำให้ซอยังไม่ทันได้โพสต์เลยนะคะซอเลยต้องถอนออกให้หมดแล้วเราค่อยเอารูปผักที่เราถอนเสร็จนะคะ ไปโพสต์ขายค่ะทุกคนทำแบบนี้มีความเสี่ยงมากๆเลยนะคะ แต่เรามารอลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้ซอจะขายหมดไหม
ผักกระถินสวยๆจ้า ต้นยาวนะคะ แล้วก็หวานกรอบอร่อยนะคะ ต้นยาวแต่ว่ามันไม่แก่นะคะ ทุกคน เพราะว่าแสงพระอาทิตย์มันน้อยใช่ไหมคะ อากาศเย็นแสงพระอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยมี แล้วต้นผักมันก็จะยืดออกเรื่อยๆค่ะ แบบยืดหาแสงพระอาทิตย์นะคะ ก็เลยทำให้ต้นยาวแต่ว่ายังกรอบอยู่เลยนะคะ ทุกคนดู กรอบค่ะ แล้วก็หวาน หวานค่ะ แล้วก็เผ็ดน้อยนะคะ กลิ่นมันจะไม่ค่อยฉุนมาก ถ้าเป็นหน้าร้อนอาจจะฉุนแบบหนักๆเลยนะคะ ยิ่งแดดจัดๆนะคะ ยิ่งฉุนมาก แต่อันนี้แดดมันอ่อนๆค่ะ อร่อยค่ะทุกคน กรอบหวานนะคะ แล้วก็หอมค่ะ 500 กรัม โอเค พอได้ 500 กรัมแล้วก็ เอาถุงมาค่ะ จึ๊บแบบนี้ กางถุงออกค่ะ จับตรงรากของมันนะคะ จับข้างบนก็ลงถุงไม่ได้นะคะ ไม่สะดวกค่ะ จับตรงราก เอารากยัดลงไปก่อนครั้งแรก ยัดลงไปในถุงปุ๊บ แล้วก็นี่กดมันลงไปเลยค่ะ มันก็จะลงมาแบบนี้ ง่ายดาย ต้องทำให้ไวนะคะ แม่ย่าก็เร็วมากเลยค่ะ ชั่งค่ะทุกคน 500 กรัม โอเค 500 กรัม เกินอีกแล้ว มา ค่ะ ผักปลอดสารนะคะทุกคน อากาศเย็นแมลงไม่มากวนหนอนก็ไม่มีค่ะ 500 กรัม จับถุงมา จับตรงรากนะคะ จับตรงโคน วางลงไป ยัดโคนลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ กดหัวมันลงไปค่ะ ปึ๊บ โอเค ผักไม่ช้ำค่ะทุกคน 8 49 50 โอเค ได้ทั้งหมด 50 ถุงนะคะ ถ้าคิดเป็นกิโลก็ 25 กิโลค่ะ ทุกคนหมดนี่ 25 กิโลนะคะ 25 กิโล เดี๋ยวซอเอา
이것도 닦아?
เดี๋ยวมา เอามาต้องใช้อันนี้ค่ะ 이렇게 뚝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 ค่ะ
아, 이거 뭐야?
ส่งมาตั้ง เดี๋ยวซอก็จะเอาไว้กินนะคะ
아,
เดี๋ยวซอเอาไว้กินโอเคซอเอาไว้กิน2 กิโล เอาไว้ให้ตัวเองด้วยนะคะโอเคค่ะทุกคนคะผักกระถินนะคะผักกระถินเลขเข้ามานะคะมีทั้งหมดกี่กิโลลืม25เอาออกไป2 กิโลโอเคก็เหลืออยู่23 กิโลค่ะ23 กิโล บอก FC ที่บ้านหน่อย 지금 FC 바 태국 사람 봐요. 뭐 해요?
아니야.
하?
호라파.
호라파 따요.
호라파 따요?
네.
왜 따요?
서연 먹고 싶어, 팔고 싶어. <laughs> 손님 기다려요.
아니에요. 이따 추워.
내일 추워.
내일 춥다.
없어요. 그래서 깨.
네, 깨. มันก็จะแบบจะขายก็น่าเกลียดอะเนาะ ก็เลย ไม่ได้ขาย ก็เลยจะมาเก็บไปแช่ฟรีซไว้ค่ะใบมันจะเป็นแบบนี้โหระพาเขาไม่ค่อยชอบอากาศเย็นใบมันไหม้แบบนี้ค่ะเยอะเลย
하루 사이에 이렇게 되더라고요.
เดี๋ยวอากาศหนาวมามันจะตายก็เลยมา เอาไปให้หมดเลยค่ะเล็มไปเอาไปแช่ฟรีซไว้
어디?
안과
아, 합덕외과? 외과는 왜 가세요?
서울내 거 약속. 진단.
สวยไหม นี่นะคะก็คือพุทราเอาใส่กระเป๋ากางเกง เอาไปกินด้วยค่ะอีกลูกหนึ่ง หวานหวาน อุ้ยอุ้ย มีอีกลูกหนึ่งค่ะ นี่น้องหวานฉ่ำๆเลยค่ะ อร่อยค่ะ
ปกตินะคะถ้าเป็นหน้าร้อนผักที่แพ็คใส่ถุงให้ลูกค้าแบบนี้แล้วถ้าวันนี้ไม่ส่งให้ลูกค้าต้องเอาเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะไม่เช่นนั้นผักจะเหี่ยวจะเฉานะคะทุกคนแต่รอบนี้คือไม่ต้องเลยนะคะพรุ่งนี้ถึงจะส่งกันค่ะเอาวางไว้ข้างนอกแบบนี้เลยผักไม่เป็นอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าอากาศเย็นค่ะยิ่งตอนกลางคืนนะคะ9องศา10องศานี่ผักนี่สดเลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะและนี่ก็คือผักนะคะที่ ซอไปเล็มมานะคะเล็มมาเมื่อวานมีเมื่อวานเนาะแล้วก็มีวันนี้ด้วยค่ะ ก็ได้เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวซอก็ จะเอาไปโพสต์ขายก่อนนะคะโพสต์ขายลงในเพจก่อนค่ะไปแจ้งให้ลูกค้านะคะที่อยู่เกาหลีได้ทราบก่อนว่ามีผักอันนี้อันนี้นะใครอยากกินบ้างนะคะโอเคค่ะถ้ามีคนซื้อเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยจะมาแพ็คลงกล่องกันพรุ่งนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งค่ะซอก็มาประจำตำแหน่งนะคะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำค่ะ เดี๋ยวรับออเดอร์ก่อน เพราะว่าออเดอร์เนี่ยรับช้าไม่ได้ทำช้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องรีบรับให้เสร็จคืนนี้ เพราะว่าคนที่อยู่เกาหลีเขาก็จะรีบนอนกันนะคะ เรารับช้าเขาหลับไปแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะส่งผักลำบากนะคะ นั่นแหละ ค่ะทุกคนก็ผักที่ซอเป็นห่วงมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือผักกาดหินค่ะ ได้ตั้ง 25 กิโลนะคะ ก็สรุปว่าขายหมดค่ะซอดีใจมากเลย ผักกาดหินขายหมดแล้วก็ขายดีด้วย แล้วก็ไอ้ขายดีที่สุดคือบักแข้งขมค่ะ หมดไวมากเลยนะคะ แล้วก็บักเขือขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแพ็คกันนะคะ โอเคนั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้าแล้วเรียบร้อยนะคะ พบกับบรรยากาศในร้านอาหารนะคะ ที่มีลูกค้าจองเต็มร้านนะคะ ตอนเที่ยงลูกค้าจะเข้ามากินค่ะ ร้านอาหารที่เกาหลีนี่ก็ดีนะ เวลาเขาจะเข้ามาเขาจะโทรมาบอกก่อนค่ะ ทำให้เราได้จัดเตรียมของไว้แบบนี้ค่ะ มีคนถามนะคะ ว่าพวกเราทำสวนทำอะไรกันหลายอย่างขนาดนี้รับพนักงานเพิ่มไหม ไม่ได้รับพนักงานเลยนะคะ ส่วนใหญ่ซอเห็นที่ร้านอาหารที่เกาหลีนะเขาจะทำกันเป็นครอบครัวนะคะ มี 3 คนก็ทำ3 คน มี 4 มี 5 คนก็ทำ5 คน ไม่ค่อยได้รับพนักงานเพิ่มเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะซอว่านะ การจัดสรรเวลานะคะสำคัญมากๆ เราต้องจัดสรรเวลาให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็แบ่งหน้าที่กันให้ดีที่สุด แล้วเราจะสามารถทำหลายๆอย่างพร้อมกันในวันเดียวได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องจ้างลูกน้องเลยค่ะ แต่ก็อย่าทำที่มันเกินตัวมากนะคะ ถ้ามันเกินมากๆ อันนั้นก็อาจจะได้จ้างพนักงานเพิ่มนะคะ แต่ของเรานะคะยังสามารถทำได้อยู่ค่ะณตอนนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้จ้างคนเพิ่มเลยค่ะ ทำกันเองหมดเลย ในขณะที่ร้านอาหารนะคะ แค่เตรียมเครื่องเคียงเฉยๆ พ่อกับแม่พี่ชินสามารถทำกันเองได้นะคะ ลูกค้ายังไม่มาซอคนเดียวจะขอแยกออกมา แล้วก็มาแพ็คกล่องแบบนี้รอเลยค่ะทุกคนนะคะ ตอนบ่ายเราจะได้แบบมีงานน้อยที่สุดนะคะ แล้วเราจะได้ไปทำอย่างอื่นกันค่ะ
ปีที่แล้วเนาะซอไปซื้อถุงมานะคะ แล้วก็ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ค่ะ ถุงใส่ผักแบบนี้ค่ะ จะมีหลายไซส์นะคะ แล้วก็จะมีรูระบายเขาตอนไปซื้อมามันจะมีรูระบายให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ใช้จนหมดแล้วนะคะ ทุกคนเกลี้ยงแล้วก็เลยได้เอา ถุงของแม่ย่านะคะ ที่อยู่ในครัวถุงใส่แกงเนี่ยค่ะเอามาใส่ผักให้ลูกค้าแทน หมดแล้วนะคะ ผักก็หมดถุงใส่ก็หมดพอดีเลยค่ะ เป็น แบบหมดพร้อมกันเลยนะคะ เกลี้ยงเลยถ้าปีหน้านะคะปลูกผักอีกซอจะพาทุกคนไปซื้อถุงนะคะ ที่โรงงานผลิตถุงกันค่ะ เราสามารถแบบเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้ไซส์ไหนขนาดไหนนะคะ อยากให้เขาเจาะรูหรือเปล่านะคะ แบบรูระบายอากาศนะคะ แบบเลือกได้หมดเลยนะคะ แล้วราคาก็แบบ พอซื้อได้ราคาไม่แพงมาก ปีนี้ซอขายผักหมดแล้วผักก็หมดแล้วนะคะหนาวมาพอดีถุงก็หมดพอดีเลยค่ะนี่เอาถุงแม่มาใช้ ก็เลยใช้ปากกาเจาะค่ะ เจาะแบบให้มันมีรูระบายนี่ค่ะทุกคนมัดมันยังมีฟองน้ำอยู่ในมันยังมีอากาศอยู่ในนี้อยู่เลยนะคะก็เอานี้เจาะค่ะ แต่โชคดีหน่อยเพราะว่าหน้าหนาวนะคะอากาศมันเย็นค่ะผักอยู่ในถุงแบบนี้ไม่เป็นไรเลยนะคะแบบยิ่งสดค่ะยิ่งอยู่ในถุงยิ่งสดนะคะแต่ถ้าไม่อยู่ในถุงเขาจะแห้งค่ะเขาโดนลมหนาวอากาศเย็นเขาจะเหี่ยวแห้งนะคะถ้าอยู่ในถุงจะดีมากๆแต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยอยู่ในถุงแบบนี้ร้อนมากๆนะคะผักเปื่อยค่ะถ้าไม่เจาะรูระบายให้เขาถ้าไม่มีนะคะผักเปื่อยเร็วมาก อ่ะ คนเนี้ย ซื้อบักแข้งขม10ถุงอะค่ะถุงละ 2,000 วอนซื้อเยอะมากๆเลยนะคะดีใจมากเลยหมดเลยค่ะเดี๋ยวอยู่นิดเดียว บักแข้งขมมี30กว่าถุง2 4 6 8เฮ้ย2 4 6 8 10เกินไปถุงนึง โอเคค่ะมะแข้งขม10ถุงมะเขือยาว2กิโล มะเขือยาว2กิโล มะเขือยาว2กิโลค่ะ แล้วก็มะระ1ถุง ตอนนี้นะคะที่บ้านก็อยู่ในครัวนะคะเตรียมอาหารเพราะว่าลูกค้าจองนะคะก็อยู่ในครัวแบ่งหน้าที่กันค่ะเดี๋ยวซอจะแพ็คนะคะถึงประมาณสัก 11 โมง 11 โมงกว่าๆเดี๋ยวซอก็จะเข้าไปในครัวแล้วนะคะก็คือจะเตรียมตัวไปขายข้าวช่วยทุกคนนะคะแล้วพอขายข้าวเสร็จก็จะทุกคนก็จะออกมาแพ็คช่วยกันอีกรอบนึงค่ะตอนนี้ลูกค้ายังไม่มาซอก็เลยลุยตรงนี้นะคะลุยเดี่ยวก่อนค่ะ ลุยเดี่ยวก่อนนะคะโอเคครบแล้วคนนี้ครบแล้วนะคะพี่อากิวโอ้ยซื้อเยอะมากเลย สงสัยแบบ ซื้อไปฝากเพื่อนๆนะคะแบบมีเพื่อนหลายคนแล้วแบบซื้อรวมกันสั่งรวมกัน แห้งขมถุงหนึ่งก็กินได้ตั้งนานเลยนะคะเพราะว่ามันขมนะคะนานเลย นะเอามะเขือลงก่อนนะคะ มะเขือ ยาวลงก่อนแล้วก็มะระ แล้วก็บักแข้งขม ลงด้านบนค่ะ โอเคค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะคะกล่องของพี่อากิว เรียบร้อย ทวนอีกรอบนึงนะคะมะระ1ถุงมะเขือยาว2กิโลมะแข้ง10ถุงโอเค แถมผักชีด้วย แถมผักชี1กรัม เรียบร้อย สติกเกอร์เทปสีแดงนะคะ หมายถึงส่งด่วน ส่งด่วนก็คือเป็นผักสดผลไม้สดนะคะ แบบขอด่วนๆเลยนะคะ วันเดียวก็ถึงค่ะ ถ้าติดสีแดงไปนะคะ ซอกับครอบครัวนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่อยู่เกาหลีนะคะ ที่มาซื้อผักกับรอบนี้ ตอนนั้นนะคะนึกว่าจะขายรอบสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ยังมีผักที่ยังทนหนาวได้อยู่ ก็เลยเก็บขายอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ 35 บ้านค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
감사합니다.
네, 감사합니다.
가요? 진짜 가요?
ขอให้ทุกคนทานผักอย่างอร่อยอร่อยนะคะจิ้งจาขยอปะเป็นผักปลอดสารค่ะ
가요?
ฤดูหนาวนี่ปลูกผักไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปลูกง่ายมากๆ ไม่มีแมลงมารบกวนด้วยนะคะ เพราะว่ายิ่งอากาศยิ่งเย็นนะคะ แมลงก็จะยิ่งไม่ค่อยชอบค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคนเอาไปส่งที่รถไปรษณีย์ค่ะ